ราคาหอยนางรมในร้านอาหาร ถ้าเป็นร้านอาหารธรรมดา หนึ่งตัวก็ตกประมาณ ห้า ยูโรประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท แต่ถ้าอาหาร ร้านหรูหรา หน่อยก็จะ ตกอยู่ที่ประมาณ หก ตัว สี่สิบ ยูโรประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย บาท หนึ่ง จานนั่นเอง ทำไมถึงอยากกินหอยนางรมในช่วงคริสต์มาส เพราะว่าช่วงนี้หอยมันจะสดแล้วก็มันจะมีคนละ feeling สำหรับหน้าร้อนมันก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ เขาก็นิยมกินในวันคริสต์มาส เพราะว่าหอยนางรมถือเป็นอาหารพิเศษในประเทศ ฝั่งยุโรป โดยเฉพาะช่วงคริสต์มาส เป็นอาหารหรูและพิเศษ คริสต์มาสเป็นวันเฉลิมฉลองของคน ยุโรปนิยมกินอาหารที่ไม่กินในชีวิตประจำวัน ซึ่งหอยนางรมจึงเป็นสัญลักษณ์ของความพิเศษและในการฉลอง อีกอย่างหนึ่งก็เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของหอยนางรมช่วงนี้ ช่วงฤดูหนาวพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ หอยนางรมจะสดมาก เนื้อจะแน่น รสชาติดีที่สุด จึงนิยมกินในช่วงคริสต์มาสมากค่ะ และก็เป็นประเพณีดั้งเดิมของฝั่งยุโรป ในประเทศอย่างฝรั่งเศส เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ หอยนางรมเป็นอาหารคริสต์มาสมานานหลายร้อยปีมาก มักเสิร์ฟเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยในมื้อเย็นวันคริสต์มาส เขาเชื่อกันว่าดีต่อสุขภาพนักแล หอยนางรมมีธาตุสังกะสีสูงมาก เสริมภูมิคุ้มกัน โปรตีนสูง ไขมันต่ำ แร่ธาตุและวิตามินหลากหลายชนิดมาก เหมาะกับช่วงหน้าหนาวที่คนอยากดูแลสุขภาพค่ะ นอกจากหอยนางรมแล้วอาหารคาวที่นิยมในวันคริสต์มาสของยุโรปในประเทศเบลเยียม ก็จะมีไก่งวงนะคะ ซึ่งจะเป็นเมนูคลาสสิกมาก แล้วใส่ยัดไส้นะคะ หรือเห็ดหรือเนื้อบดต่างๆ เสิร์ฟพร้อมกับซอสผักอบต่างๆ เนื้อกวาง เนื้อเกมนะ นิยมมากในฤดูหนาว เช่นเนื้อกวางหมูป่ากระต่าย เสิร์ฟกับซอสไวน์แดงเบอร์รี่หรือแครนเบอร์รี่ ปลาแซลมอน และ ทั้งรมควันทั้งอบ มักเสิร์ฟเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย หรือจานหลัก ซีฟู้ดนะคะ กุ้งหอยแมลงภู่ lobster กุ้งตัวใหญ่ มักมาเป็นซีฟู้ดนะคะ platter หลายๆอย่างรวมกันค่ะ อาหารเรียกน้ำย่อยเครื่องเคียงก็จะเป็นเสิร์ฟเป็นจานชีสนะคะหลังอาหารหรือกินคู่กับไวน์หรือขนมปัง และพาสต้าคัพอะไรต่างๆ ของหวานช่วงคริสต์มาสก็จะเป็น ที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือช็อกโกแลตนั่นเอง บางที่ก็จะมีวาฟเฟิลขนมปัง แล้วก็เครื่องดื่ม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไวน์แดง เบียร์นะคะ ประเทศเบลเยียมแชมเปญหรือไวน์ต่างๆ สรุปสั้นๆ วันคริสต์มาสของคนเบลเยียมจะเป็นมื้อใหญ่มาก เน้นเนื้อสัตว์ซีฟู้ดชีสของหวานและเครื่องดื่มคุณภาพดี เป็นมื้อที่ครอบครัวมารวมตัวกันอย่างอบอุ่นสำหรับปูเป้นะคะ ลุงกึดก็ไม่มีลูก และแม่ก็อายุเยอะ ท่านก็เป็นคนแก่ก็ไม่ได้มาชอบสังสรรค์อะไร ปีนี้ก็จัดกันง่ายๆ กินกันง่ายๆ สองคนผัวเมียที่บ้านค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่นำมาฝากทุกคนและจะยังไงก็ตามไม่ว่าจะไทยหรือยุโรป เราอยู่ที่ไหนก็ขอให้เรากินอาหารอย่างมีความสุขอร่อย และมีความ